ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย คพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ตลาดสร้างรูปแบบแนวโน้มขาลงอีกครั้งต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้เนี่ยขึ้นไปไม่สามารถทำจุดสูงใหม่ได้นะครับ และก็หลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 1720 ซึ่งเป็นโลล่าสุดเนี่ยลงมา ซึ่งก็ครบองค์ประกอบของขาลงนะครับ นั่นก็คือมี lower high แล้วก็ lower low นะครับ แล้วก็เราก็สามารถตี channel ได้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าตอนนี้ราคาก็มาอยู่กลางๆกรอบแล้วนะครับ ดังนั้นก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ ว่ามันอาจจะลงต่อก็ได้นะครับ ซึ่งเช้านี้ราคาเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะเอาไปขายทำกำไรตรงนี้ก็ได้นะครับ แถวๆ 1730 บวกๆนะครับ ก็ถ้าใครได้ของมาเมื่อวานนี้ ส่วนราคามันจะขึ้นต่อเลยไหมผมว่ายากนะครับ เพราะวันพุธเนี่ยเดี๋ยวจะมีการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ซึ่งไม่ว่าเขาจะขึ้นมากหรือขึ้นน้อยกว่าคาดเนี่ยมันก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งขึ้นมาแน่นอนครับ ซึ่งอันนั้นจะเป็นประเด็นกดดันราคาทองคำซึ่งอาจจะขึ้นมาแล้วก็ไซด์เวย์อยู่ในกรอบ 1710 ถึง 1740 นี้ต่อไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ด้านราคาทองคำแท่งในประเทศวันนี้นะครับเช้านี้เปิดตลาดมาทองคำ 965 ในประเทศเราก็ยังไม่หลุด 29,800 นะครับ ก็ถ้าใครไม่มีของก็อาจจะมารอซื้อ 29,800 แล้วเอาไปขายที่ 30,000 ก็ได้นะครับ เพราะถ้าวันพุธนี้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเขาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยยังไงค่าเงินดอลลาร์ก็ต้องกลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยเรายังไม่ขึ้นดอกเบี้ย ดังนั้นค่าเงินเราก็คงจะอ่อนลงแล้วครับ เมื่อค่าเงินเราอ่อนลงทองคำซึ่งมันเป็นสินค้านำเข้าครับก็มีโอกาสครับที่จะแพงขึ้นได้ ถ้าราคาทองคำมันไม่ตกลงมามากนักนะครับ เอาละครับเช้านี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้เรามาฝอยเรื่องทองกันได้ใหม่กับ ARR สวัสดีครับ